สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีตุลหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีตุลในช่วงเดือนนะคะ มกราคม 2568 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนนะคะ ถึง 21 ตุลาคมค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัว และสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarot by Luktan เลยนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนี้ ชาวราศีตุลจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณนะคะเป็น Five of Cups ค่ะ มี Seven of Swords นะคะ Justice Four of Wands The Moon นะคะ Eight of Swords นะคะ The Hermit Eight of Pentacles The Star และใบสุดท้ายนะคะเป็น Magician นะคะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่คุณมีโอกาสเริ่มต้นใหม่นะคะ มีความสำเร็จมีความมั่นคงค่ะ แต่ก็ยังต้องระวังนะคะ พวกมิจฉาชีพ ระวังคนที่มาขโมยผลงานนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของจิตใจของตัวเองด้วยค่ะ ในเรื่องการงานแล้วก็การเงินนะคะ สิ่งที่ตาลเห็นนะคะ Five of Cups ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ตรงกลางเนี่ยบ่งบอกถึง energy ของตัวคุณค่ะ ว่าคุณมีความเสียดายนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยวันนี้คุณเองอาจจะแบบไปโฟกัสในสิ่งที่ผ่านไปแล้วค่ะ สิ่งที่จะแนะนำคือให้กลับมาโฟกัสที่ปัจจุบันนะคะ สิ่งที่ผ่านไปแล้วค่ะ บางทีเราแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่อยากให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน อยากให้เห็นในสิ่งที่คุณมี แล้วก็เงยหน้านะคะ พบเผชิญกับความจริงค่ะ คุณจะเจอความจริงว่าคุณยังมีเรื่องดีๆ ในชีวิตที่หลงเหลืออยู่นะคะ ตัว The Star Ace of Pentacles ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงความหวังแรงบันดาลใจค่ะ Hermit ขึ้นมานะคะสำหรับ The Moon นะคะตามมองว่าช่วงเวลานี้ค่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาให้คุณกลับมาศึกษานะคะ หรือว่าลองคุยกับตัวเองอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ แล้วมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอีกครั้งนะคะ The Moon ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงสภาวะที่ถ้าเป็นในเรื่องงานเนี่ยแปลว่ามันอาจจะมีทิศทางที่ไม่ชัดเจน อาจจะความหมองเศร้าเนี่ยแหละค่ะอาจจะทำให้เรายังไม่เห็นทางที่ชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่ในที่นี้นะคะ ถ้าเป็น The Moon เนี่ยจะดีสำหรับธุรกิจที่เป็นเรื่องของอาหารเครื่องดื่มนะคะ งานต่างประเทศเหล่านี้จะมีโอกาสที่ดีได้ในเดือนนี้นะคะ Seven of Swords ที่ขึ้นมานะคะ เดือนนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของการขโมยผลงานนะคะ หรือเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ อยากให้ลองเช็คให้โดยละเอียดนะคะ มิจฉาชีพเนาะลองดูว่าแบบของจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Justice ขึ้นมาค่ะ อยากให้คุณแบบกลับมาอยู่ กับปัจจุบันเนาะแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงค่ะ Justice อะเป็นช่วงเวลาแห่งการลังเลสงสัยหรือในอีกมุมนึงค่ะเป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจ ขอให้คุณนะคะใช้อดีตนะคะมาเป็นอะไรที่คุณเสียดายก็แล้วแต่ค่ะมาเป็นบทเรียนถ้าคุณเรียนรู้จากมันนะคะ มันจะทำให้คุณนะคะก้าวไปอีกระดับหนึ่ง ปัญหาที่ผ่านมาจะทำให้คุณเติบโต แล้วก็มีโอกาสในการเรียนรู้ประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนะคะ Eight of Swords แล้วก็ Four of Wands ขึ้นมานะคะบ่งบอกถึงการประสบความสำเร็จค่ะ ถ้าคุณอยากได้งานใหม่เดือนนี้มีโอกาสนะคะลองสมัครงานดูนะคะ คุณจะได้งานที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ มันอาจจะทำให้คุณได้เรียนรู้ไปอีกระดับหนึ่งค่ะ การเรื่องราวเดิมๆเนาะอยากให้คุณกลับมาอยู่กับปัจจุบันนะคะ มันจะทำให้คุณ ก้าวหน้าไปอีกระดับหนึ่งได้นะคะ ในมุมของคนที่ทำงานด้านแบบเป็น ฟรีแลนซ์หรือกิจการส่วนตัวค่ะ ก็อย่าเสียดายกับเรื่องเดิมเนาะหรือว่าคุณเองอาจจะเจอกับคนที่แบบไม่จริงใจมา หรือว่ามีประเด็นปัญหาในก่อนหน้านี้ค่ะ อะไรที่ผ่านไปแล้วนะคะ อยากให้แบบผ่านไปแล้วก็เอามันมาถ้าแบบอยากจะโฟกัสจริงๆอะค่ะอย่าแค่เสียดายแต่ให้เอามาเรียนรู้นะคะ ความหมองเศร้าความคิดวิตกกังวลอาจจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ามองในแง่ดีว่าเอามันมาเป็นอะไรที่พลิกแพลงสถานการณ์ค่ะ Justice ขึ้นมาค่ะ กลับมาใครเดือนนี้ใครต้องการจะจดทะเบียนบริษัทมีโอกาสได้นะคะ หรือว่าต้องการออกมาเป็นแบบเจ้าของกิจการเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะคะ Magician ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าคุณจะใช้ skill ของคุณนะคะ ทักษะของคุณอะแก้ไขสถานการณ์ได้ดี แล้วก็มีโอกาสในการต่อยอดเรียนรู้ได้ค่ะ ถัดไปนะคะในเรื่องของการเงินเดือนนี้นะคะ energy ของการเงินของคุณนะคะ มันมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ บางคนอาจจะมีโชคลาภนะคะ Ace of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย บ่งบอกถึงโชคลาภบับลอยได้นะคะ ถ้าใครต้องการที่จะ เสี่ยงดวงเนาะ ก็ลองดูเลขจาก เลขที่บ้านค่ะ หรือว่าเป็นเลขที่เป็นของครูบาอาจารย์ต่างๆ ที่เราไปขอพรไว้เนาะ มันก็อาจจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ในมุมของการเงินนะคะ เดือนนี้ก็คือ 1 คืออย่าหมองอย่าต้องระวังคืออันนึงคือ Seven of Swords ก็คือมิจฉาชีพนะคะ มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มันมาในรูปแบบที่หลากหลาย อยากให้แบบว่าลองศึกษาหรือว่าลองแบบหาข้อมูลไว้อะค่ะ เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อในที่สุดเนาะ เวลาที่เราแบบโดนมิจฉาชีพอะไรบางทีรู้สึกแบบเอยเสียดายตังค์แต่ในความเป็นจริงอะค่ะ ยังต้องยอมรับว่า บางครั้ง ก็ ต้องยอมรับความเป็นจริงอะค่ะ แล้วก็เรียนรู้แล้วก็ต่อไปอะค่ะ เราอะเสียตังค์ไปแล้วไม่เป็นไร แต่ว่าต้องกลับมาอยู่แล้วก็เรียนรู้กับปัจจุบัน แล้วก็ให้แบบว่าอันเนี้ยมันเป็นบทเรียนหรือส่งต่อเรื่องนี้ค่ะ แนะนำบอกคนอื่นว่ามิจฉาชีพมาในรูปแบบต่างๆเนาะ มันก็จะทำให้คุณนะคะแบบเรียนรู้จากเรื่องนี้นะคะ การเงินเนี่ยอาจจะมีความเศร้าหมองบ้างนะคะ หรือว่าไม่ไว้ใจในเรื่องของการเงินบ้างค่ะ แต่สุดท้ายอาจจะสติขึ้นมาคือคุณจะได้รับความยุติธรรมค่ะ ถ้าไปจ่ายมัน คุณจะได้รับความยุติธรรมสิ่งที่คุณทำมาค่ะมันจะได้รับออกดอกออกผลเนาะถ้าเรื่องของการเงินนะคะคุณจะปรับ balance ได้ Four of Wands เนี่ยคือถ้ามีเซ็นสัญญาเรื่องเอกสารสัญญาซื้อบ้านซื้อรถอย่างเงี้ยมีได้นะ แต่ว่า Seven of Swords ขึ้นมาอยากให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาเหมือนกัน ระวังเรื่องดอกเบี้ยเนาะบางทีตกลงกันไว้อย่างนึง แต่พอถึงเวลาเป็นอีกแบบนึงค่ะ สิ่งสำคัญเลยคือคุณจะได้เรียนรู้แล้วก็เติบโต การเงินเนี่ยมีโอกาสเติบโตหรือว่าเรียนรู้การลงทุนมากขึ้นด้วยนะคะ ถัดไปนะคะในส่วนของความรักค่ะ Energy ของคนโสดเนี่ยเดือนนี้ถามว่ามีคนเข้ามาไหมอาจจะมีนะ เป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุม คน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะแล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ แต่สิ่งที่ตันเห็นเนาะคือถ้าคุณ energy ยังไม่ค่อยดีอะค่ะ เหมือนคุณจะดึงดูดคนที่ไม่จริงใจเข้ามาด้วยนะคะ มันมีทั้งคนคือเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันเป็นคนลักษณะของการเข้ามาในของคนโสดอะมันจะเป็นลักษณะของการที่แบบ มีเป็นแบบคนคุยนะอาจจะมากกว่า1คนอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าในอีกมุมหนึ่งค่ะระวังพวกมิจฉาชีพพวกสแกมเมอร์ที่จะอาจจะเข้ามาได้ด้วยนะคะ แต่ทีนี้ก็คือเวลาจะคบใครอะค่ะลองดูโปรไฟล์ดีๆนะคะ ลองนัดเจอกันนะคะ หรือว่าอาจจะเจอกันกับคนที่แบบว่าคนที่แบบจะเชื่อใจได้ก็อาจจะมีคนที่แบบเรารู้จัก แนะนำมาหรือในอีกมุมนึงค่ะ Four of Wands อาจจะเจอกันจากงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบเราอาจจะต้องมีคนที่เรารู้จักอะ แนะนำมาอีกทีนึงมันถึงจะเป็นผลดีนะคะ แต่ว่า energy ของคุณอะเหมือนคุณยังเสียดายเรื่องเดิมๆอยู่ หรือว่ายังอยู่จมอยู่กับอดีตอยู่ค่ะ ขอให้คุณอะกลับมารักตัวเองให้ได้ก่อน แล้วก็ปรับ balance ค่ะ คุณถึงจะดึง energy ดีๆ แล้วก็เลือกคนดีๆได้ในที่สุดเนาะเหมือนเราถ้าเราแบบว่าเลือกแฟนตอนที่เราเศร้าอะไรเงี้ยบางทีเราดึงดูดคนที่ไม่ดีเข้ามา แต่ถ้าเราอะตั้งใจกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองรักตัวเองอะค่ะ คุณจะเลือกคนที่ถูกต้องได้นะคะ และแต่เชื่อว่ามันมีโอกาสคนเนี้ยคนที่เข้ามาในเดือนนี้มีโอกาสพัฒนาไปถึงแบบแต่งงานได้ในที่สุดนะคะ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะเดือนนี้อาจจะมีความน้อยอกน้อยใจเกิดขึ้นนะคะ หรือว่ามีความกังวลใจหรือบางคนเนี่ยอาจจะทำตัวเป็นนักสืบพยายามสืบค้นนะคะ หรือว่าอาจจะมีคนมาพยายามเข้ามาตีท้ายครัวของเราค่ะ แต่ตันเห็นเนี่ยมันมีความเศร้าเข้ามาอยู่ในเรื่องของจิตใจนะคะ บางครั้งอะค่ะมันอาจทำให้เรากลับมาคิดทบทวนนะคะ Energy เนี่ยมันเหมือนมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ ตัวของ Seven of Swords เนี่ยมองถ้าแปลปกติแล้วอะแปลว่าหลอกลวงมีชู้มีกิ๊กแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของไพ่ที่ขึ้นมานะเวลาเนี่ยค่ะ มันมีโอกาสที่จะเป็นลักษณะของการเซอร์ไพรส์แต่งงานได้นะคะ มี Justice มี Four of Wands มีโอกาสที่จะเป็นเหมือนกับ ตกลงกันค่ะ แล้วก็มีโอกาสแต่งงานได้นะคะ เรียนรู้ได้ แต่ว่าสำคัญคือว่าเดือนนี้คืออย่าหมองเศร้า ไม่งั้น energy ความเศร้าของคุณอะค่ะ มันจะดึงดูดเรื่องแบบเห็นอะไรก็เป็นเรื่องร้ายไปหมด หรือเอาเรื่องเก่าๆอะกลับมาทะเลาะนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมา อยากให้คุณอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ตัดสินใจนะคะ จริงๆความรักดีๆของคุณยังมีนะคะ ขอให้คุณน่ะ กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองค่ะ แล้วก็เรียนรู้นะคะว่า คุณเป็นคนที่มีความพร้อมนะคะ Four of Wands ขึ้นมาเนี่ย บางคนอาจจะพูดคุยถึงเรื่องแต่งงานก็ได้นะ The Star เนี่ยคือมันเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง คือถ้าก่อนหน้านี้มีประเด็นปัญหาเรื่องมือที่ 3 หรือมีอะไรเรื่องเซอร์ไพรส์มีเรื่องให้คุณผิดหวังเสียใจอะค่ะ ขอให้คุณกลับมาอยู่กับปัจจุบันนะคะ วันนี้อยากไปกับต่อกับคนนี้ไหมแต่ตันรู้สึกเห็นการเริ่มต้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสพัฒนาไปถึงขั้นแต่งงานด้วย ฉะนั้นอะอยากให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันและเรียนรู้ที่จะแบบให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะระแวงว่าตารู้สึกว่ามันอาจจะมีความระแวงอยู่อะค่ะ แต่ว่าสำคัญก็คือ ถ้าที่จะให้อภัยก็ต้องตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะสำหรับคนที่เป็นชาวราศีตุล ราศีตุลโอเค ได้ค่ะ ถัดไปนะคะ เรื่องของการความรักเรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพระวังเรื่องของสภาพจิตใจฮอร์โมนนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของ การไม่ได้ดูแลสุขภาพเท่าที่ควรนะคะ ความหมองเศร้าของเราเวลาจิตเราหมองเศร้าเนาะเวลาที่ว่าความเครียดวิตกกังวลเกิดขึ้นเนี่ยบางทีคนบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ แต่สำหรับตาเนี่ยตามองว่าบางทีจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะ เวลาเรา down เนี่ยบางที ร่างกายของเราก็รวนไปด้วยนะคะ ระวังเรื่องของโรคผิวหนังค่ะ แล้วก็พยายามปรับ balance ของร่างกาย เวลากินเวลานอนเอาให้สมดุลนะคะ ก็จะทำให้สุขภาพคุณดีขึ้นได้ค่ะ ในส่วนของการทำบุญเดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญเรื่องหนังสือนะคะ ความรู้นะคะ เรื่องของ แผ่ธรรมทานก็ได้ค่ะ มันไปได้ในหลายไหนมุมมองเนาะ แล้วก็การทำบุญของที่เป็นของน้ำน้ำค่ะ หรือว่าการทำบุญกับ คนที่ มีประเด็นปัญหาเรื่องของ เขาเรียกว่าพวก ทัณฑสถานเนาะเรื่องความยุติธรรมต่างๆอะค่ะ การทำบุญพวกนี้อาจจะทำบุญแบบส่งข้าวส่งของไปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นลักษณะนั้นเป็นการที่เสริมบุญให้กับคุณสถานพินิจหรือว่าแบบทัณฑสถานต่างๆนะคะเขาอาจจะเปิดรับในตรงเนี้ยค่ะ ก็ลองดูนะคะ มันอาจจะเป็นอะไรที่เสริมบุญให้กับคุณได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรค่ะ มันได้หมด ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ